สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่เดียว
วันนี้ผมรออยู่กับ อ่า รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ระพีพันธ์แดงตันกีนะครับผม เรามาที่จังหวัดระนอง
ครับ
อ่า ซึ่งมาดูสวนที่ทุเรียนที่ใช้ อ่า นาวาเอ็น หรือเราเรียกกันสั้นๆที่ทุกคนรู้จักว่า nคีเลต นะครับผม ทีนี้ครับอาจารย์
ครับ
nคีเลต ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูต้นโทรมได้รวดเร็ว
อือฮึ
แตกยอดอ่อน ทำใบใหม่ใบเขียว และที่แบบคนที่เขาใช้เนี่ยคือออกดอกดีมาก
ครับ
อ่า เราหลายคนนะมีคำถามว่าไอ้ข้างในนี่มีอะไร อ่า เป็น เป็น มันเป็นอาหารพืชอะไร แล้วทำไมมันถึงเกิดกระบวนการนี้ได้ดีมาก อ่า อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยครับ
กำปั้นทุบดินเลยเนาะ
ครับ
N คีเลตก็คือคีเลต
คีเลตก็คือคีเลต
นะครับคืออาหารพืช อาหารพืชในแนวในในการทำคีเลชั่นออกมา
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นถามว่าอาหารพืชนะครับ ให้พืชแล้วเนี่ยนะครับให้ให้ทุเรียนแล้วเนี่ย ทุเรียนมันฟื้นตัวเร็ว
ครับ
ทุเรียนมันแตกยอดแตกใบเร็ว ทุเรียนมันพร้อมที่จะออกดอกอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ครับ
เพราะว่าอาหารที่เราให้ไปเนี่ย มันตรงกับความต้องการของมันณณตรงนั้น
ณช่วงที่เขากำลังต้องการอยู่ตอนนี้
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
อย่าลืมว่าในส่วนของตัวอาหารพืชเนี่ย เหมือนกับกับข้าวเนาะ
ครับ
อย่างที่ผมบอกเนาะ กับข้าวก็มีรองเสริม
อ่า
ข้าวก็คือ เอ็น พี เค
อ่า
ตอนนี้ทุกคนรู้จักหมด เอ็น พี เค คือใส่ปุ๋ย
ครับ
แต่กับข้าวที่ทุกคนยังไม่รู้จักก็คือกับข้าวที่คุณกินไปเต็มเต็มแม็กร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
คืออาหารรองอาหารเสริมใช่ไหมครับ
นะครับ อาหารรองอาหารเสริม
อ่า
ธาตุต่างๆ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กหรือแมงกานีสนะครับ
อ่า อ่า ครับ
พวกนี้จะมีส่วนในส่วนของการพัฒนาในเรื่องของการสะสมอาหารของต้นทุเรียนที่เห็น
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาเราเติมไปเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วอยู่ในรูปแบบของอาหารคีเลต
เอางี้ถ้ามันไม่ใช่คีเลต ถ้าเราเขาเขาฉีดพ่นกันปกติอาหารรองอาหารเสริม
เขาพ่นไปก็สิบได้สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ทำไมมันถึงได้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ร้อยครับ
เพราะว่าพอพ่นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทุเรียนเนี่ยจะมีกลไกของมันก็คือการดูดซึมเนาะ
ครับ
พอพ่นไปเสร็จปุ๊บธาตุอาหารพวกนี้มีประจุ
อ่า
แคลเซียมเป็นบวกเหล็กเป็นบวกแมกนีเซียมเป็นบวก
อ๋อคือ ตัวรองเสริมนี่เขามีประจุเป็นบวก
เป็นบวก
แล้วในอากาศมีลบ
ถูกในอากาศมีออกซิเจนไนโตรเจนเป็นลบนะครับออกซิเจนจับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยกลายเป็น
เวลาเขาไปเจอกัน อ่า ธาตุอาหารเราเปลี่ยนรูปเลย
เปลี่ยนฟอร์มฮะ
มันก็เลยกินไม่ได้
เปลี่ยนฟอร์มก็กินไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่อาหารของพืชต่อไป
อ่าอันนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าที่เราฉีดรองเสริมปกติเขาได้กิน สิบ ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรที่ว่านี่นะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ทีนี้พอมีคีเลตหุ้ม
ก็เลยตัวนี้มาเต็มแม็ก
มาเต็มที่
ใส่เท่าไหร่ไปเท่านั้น
อ่า อันนี้คือที่เราเขาเห็นผลกันเยอะๆอาจารย์
ทุเรียนเลยฟื้นเร็วอย่างสวนเนี้ย
ฟื้นเร็วอ่า
ใช้มาปีหนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาเจอว่าของเขาพอฟื้นเสร็จดอกฟื้นเสร็จดอกฟื้นเสร็จดอก
อ่า อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นตัวอาหารพืชตัวเนี้ยมันก็เลยมีความจำเป็นเพราะว่ามันเป็นคีเลต
อ่า อ่า อ่าฮะ
ทีนี้ทีนี้ถ้าจะให้ต่อ
ครับ
ว่านวัตกรรมที่เราใส่เข้าไปอีกมีอะไร
อ่ามีอะไรอีก
นอกจากอาหารพืชแล้วเนี่ยเรายังใส่ตัวสร้างภูมิคุ้มกันให้มัน
อาหารพืชคีเลต แล้วก็มี
อ่า
มีภูมิคุ้มกันคือ
มีอีกตัวหนึ่งมีภูมิคุ้มกันวิ่งเข้าไป
คืออะไรครับ
ไปกระตุ้นให้เกิดการภูมิคุ้มกัน
อ่า
เราเรียกว่าไคโตโอลิโกเมอร์
ไคโตโอลิโกเมอร์
ใช่ซึ่งตัวเนี้ยจะเข้าไป
อ่า
ในในเซลล์พืชนะครับ
อ่า
พอเข้าไปในเซลล์พืชเสร็จปุ๊บพี่เดียว มันก็จะไปกระตุ้นให้เซลล์พืชตัวเนี้ยออกภูมิคุ้มกันออกมา
อ่า
คุ้มคุ้มกันอะไรบ้าง คุ้มกันการเป็นโรค
อ่าพวกโรคแมลงต่างๆด้วย
คุ้ม ครับ แล้วก็คุ้มกันแมลง
อ่าฮะ
ครับ พวกสัตว์ต่างๆอ่า
วันนี้ได้หลายอย่างนะครับขวดเดียวนี่นะครับ N คีเลตนี่นะครับอ่า
เพราะฉะนั้นมันก็เลยฟื้นแบบอย่างเร็วเลยครับ
อ่าฮะอ่าอ่า
ครับทีนี้ถามว่าณตอนนี้ปุ๊บเนี่ย หลังจากที่เราทดลองใช้กับสวนของแม่อะไรนะฮะ
อ่า ไม่ พี่เตือนใจ
อ่าพี่เตือนใจสวนพี่เตือนใจ
พี่เตือนใจ อ่า จังหวัดระนองครับ
หนึ่งปีผ่านมาเนี่ย
อ่า
ทุเรียนก็มีหลายรุ่นมาก
ครับ
ทำให้เรามั่นใจว่าตัว N คีเลตตัวเนี้ย
อ่า
มันสามารถไปกระตุ้นให้เกิดนอกฤดูหรือเกิด
อ่าใช่
ก่อน
ใครจะเอาทุเรียนออกก่อนเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
เอาทุเรียนออกก่อนอ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ถูกต้องถูกต้อง เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้า limit ในช่วงของทุเรียนที่สามารถออกก่อน
อ่า
ท้องตลาดได้สักเดือนหนึ่งหรือสิบห้าวัน
อ่า ได้ราคาดีช่วงนั้นครับอ่าอ่า
ถูกต้อง ต้องถูกต้อง เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นตัวที่ยืนยันว่าหลังจากที่ผ่านมาหนึ่งปีแล้วเนี่ย
อ่า
ทุเรียนของพี่เขาเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเดินหน้าต่อโดยที่ณปัจจุบันปุ๊บเนี่ยเราพัฒนาต้นเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะบังคับให้มันออกดอกนอกฤดูโดยที่ไม่ใช้สารเคมี
อ่าฮะ อ่า
อ่า
ทีนี้ อ่า มีคนถามว่าถ้าจะ เขาจะใช้ อ่า ปุ๋ยเกรด เอ็น พี เค ด้วย เอาผสมร่วมกันได้ไหม
ไม่ใช่ประเด็น
ทำได้
ทำได้
อ่าผสมกับอ่ายาฆ่าแมลงอะไรได้ไหมครับ
ทำได้ เพราะคีเลตมันหุ้มไม่เรียบร้อย ทำได้ครับ
ผสมใช้ร่วมกับยาอื่นๆได้
ได้หมดเลย เพราะว่าคีเลตมันหุ้มไม่หมดแล้ว
อ่า
ครับ
ครับผมอ่า
และจะจะสังเกตว่าสัดส่วนที่อยู่ข้างในเนี่ย มันเป็นสัดส่วนที่เราวิวิเคราะห์วิจัยมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า มีอัตราส่วนที่เรา
ถูกต้อง
คำนวณมาไว้เรียงโมเลกุลไว้สวยงามละเพื่อพร้อมให้
พี่เดียวจะเอาธาตุรองเสริมมาถึงปุ๊บ พี่เดียวจะทำคีเลต พี่เดียวจะเติมอะมิโนลงไปที่คือเป็นคีเลตไม่ใช่
อ่า อย่างนั้นไม่ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็ต่างคนต่างไป
อ่า อ่าอ่า
มันไม่เสริม พอมันไม่เสริม มันก็ไม่เท่ากับมันจะไม่หุ้ไม่ห่อหุ้มเนาะ
คือมันไม่หุ้มมันก็ได้กินสิบยี่สิบเหมือนเดิมอ่าแต่นี่เขากินเต็มที่
ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม ตัวนี้คือเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมใหม่
อ่าฮะ
ที่เราทำมา
อ่าครับ
แล้วเราทดสอบกับต้นทุเรียนหนึ่งปีเนี่ย
หนึ่งปีมาละเห็นละว่าโอ้โหลูกนี่แบบ
อ่าเราเห็นละ
อ่า
เราเห็นละ
โอเคนะครับผม เนี่ยใครมีคำถามว่า N คีเลตคืออะไรนะครับผม วันนี้น่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนมากนะครับ อาจารย์มีอะไรเสริมให้กับคนผู้ชมที่เพจเราไหมครับ
ก็จริงๆฝนตกหนักเนาะ
ครับฝน
ในระหว่างทางที่ที่เราลงมานะครับ
ฝนแปดแดดสี่ที่นี่
จากจากเชียงใหม่นะครับจากแม่โจ้ลงมาถึงที่นี่ปุ๊บพอมาเห็นเห็นถึงสภาพของสวนเห็นถึงการติดลูกอะไรทุกอย่างเนี่ยเราดีใจ
<laughs> ครับ อ่า ครับ อ่าฮะ
ดีใจว่ามีคนใช้แล้วเนี่ยนะครับ
อ่า
หนึ่งปีแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อ่า
อ่า อันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่เราดีใจก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ
อ่า
ที่ที่รับชมคลิปนี้แล้วเนี่ย ก็ฝากไว้พิจารณานะครับ ว่าตกลงเนี่ยไองานวิจัยดีๆ แบบเนี้ยนะครับ
อ่า
มันออกมาสู่ สู่ชุมชนเนาะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากเห็นคุณภาพของสวนต่างๆที่เป็นสวนทุเรียนที่
ครับครับ อา
ต้องการ อ่า ทำพวกเนี้ยให้มันมีประสิทธิภาพ
เขาทำเป็นอินทรีย์ได้ด้วยนะเนี่ย
ถูกครับ ถูกถูกเพราะว่าตัวนี้อินทรีย์ฮะ
อืม ๆครับผม อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นออร์แกนิก
อะฮะอา
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ได้เสียหลาย
ครับผม
ไม่ได้เอาเคมีไปเติมในสวน
อา โอเคนะครับ บำรุงต้นโทรมอย่างรวดเร็ว ทำใบเขียว แตกใบใหม่นะครับผม ที่สำคัญเปิดตา ดอก ดีมาก ใครจะทำทุเรียน อ่า ออกนอกฤดูก่อนเนี่ย แนะนำเลยนะครับ nคีเลต สำหรับคลิปนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ระพีพันธ์แดงตันกีนะครับผม ซึ่งท่านเป็นนักวิจัยนะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ